จักรวาลของ Warhammer 40K คือห้วงแห่งสงครามนิรันดร์ที่ไม่มีจุดเริ่มและไม่มีจุดจบ ไม่มีสันติ ไม่มีความกรุณา มีเพียงคมดาบและเปลวเพลิงที่ลุกลามไปในความมืด ในครั้งก่อนนั้น เรามองสงครามจากสายตาของแอสตรามิริทารัม จากกองทัพมนุษย์ตัวเล็กๆ ที่ยืนหยัดต่อกรกับพายุแห่งโรคร้าย และจากสายตาของเหล่าอัลตรามารีนส์ที่ยืนเฝ้าขอบจักรวาลด้วยโล่แห่งศรัทธาและดาบแห่งหน้าที่ แต่สงครามใดๆ ก็มิได้มีเพียงด้านเดียวเท่านั้น และในคืนนี้เราจะมองย้อนกลับสู่เรื่องราวของชายคนหนึ่ง ผู้แบกรับภาระของทั้งจักรวาลไว้บนบ่า ลูบูเต้ Guilliman บุตรแห่งจักรพรรดิผู้เป็นทั้งนักรบ ผู้ปกครอง และผู้ที่เดินโดดเดี่ยวในความมืด และขอต้อนรับสู่ Brush and Bolter อีกครั้ง ยานสำรวจของเรายังคงล่องไปในหมู่ดารา และทุกท่านคือผู้ร่วมเดินทางในภารกิจนี้ครับ และเหนือสิ่งอื่นใด ผมขอขอบคุณเหล่าผู้กล้า ทั้งสมาชิกประจำลำ เหล่าผู้สนับสนุนที่ฝากคำขอบคุณไว้ใน Super Thanks และทุกยอด Subscribe ที่หล่อเลี้ยงแรงขับเคลื่อนของเราเสมอมา และมากกว่านั้นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนระดับ VIP Master คนแรกของช่องด้วยนะครับ แรงสนับสนุนของคุณสะเทือนถึงแกนกลางของยานเลยครับ และผู้สนับสนุนในระดับนี้ผมจะส่ง 3D Print Miniature ให้คุณทุกเดือนนะครับ และแน่นอน tier นี้อาจจะเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการสะสมโมเดล หรือการ paint สีเป็นหลักนะครับ และแน่นอน ไม่มีแสงดาวดวงใดจะส่องสว่างได้ หากไร้สายตาที่เฝ้ามองอยู่จากเบื้องล่าง ขอให้ท่านจับที่นั่งให้มั่น เพราะเส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งไป คือสงครามที่จักรวาลนั้นจะต้องจดจำไปอีกครั้งหนึ่ง บนดาวที่แสงอาทิตย์ไม่มีวันส่องถึง ที่ซึ่งหมอกมิได้บางลงแม้ในยามเที่ยงวัน มีเพียงอากาศที่หนาแน่นไปด้วยพิษ และเสียงครวญครางของผู้คนที่ร่างเน่าก่อนจะสิ้นใจ ดินแดนแห่งนี้คือบาบารัส ดาวที่แบ่งผู้คนออกเป็นสองชนชั้น ด้านล่างนั้นคือมนุษย์ผู้ถูกกดขี่ ส่วนด้านบนคือขุนศึกปีศาจที่อาศัยอยู่ในระดับหมอกพิษเข้มข้น ยิ่งกว่าเบื้องล่างหลายเท่าตัว ยอดเขาสูงคือที่ซ่อนของเงา และเงานั้นมิได้มองมนุษย์ว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ขุนศึกตนหนึ่งได้พบกับบางสิ่งท่ามกลางหมอก ที่ซึ่งผู้ใดนั้นก็ไม่อาจมีชีวิตรอด ทารกเพียงร่างเดียว เด็กที่ยังมีลมหายใจในหมอกที่ฆ่าผู้ใหญ่ภายในไม่กี่วินาที เขานั้นรอดมาได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะร่างของเขามิใช่ของมนุษย์ธรรมดา เด็กคนนั้นมีชื่อว่ามอร์ทาเรียน ขุนศึกเลี้ยงดูเขาไม่ใช่ด้วยความรัก แต่ด้วยความคาดหวังว่าเด็กคนนี้นั้นจะกลายเป็นอาวุธในวันข้างหน้า มอทาเรียนเติบโตในหมอก ฝึกฝนกลางสารพิษ และฟังเสียงกรีดร้องของผู้ถูกทิ้งให้ตายในความเงียบ จนความตายนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจ และวันหนึ่ง เขาเดินทางลงจากภูเขา เข้าสู่ดินแดนของผู้คน ท่ามกลางอากาศที่ต้องใช้หน้ากากกรองพิษ มอทาเรียนกลับยืนอยู่กลางสายหมอก โดยไม่มีแม้แต่อาการไอออกมา เขาเดินฝ่าหมอกอันขมขื่น สูดลมหายใจเต็มปอด ราวกับพิษเหล่านั้นคืออากาศยามเช้า ผู้คนนั้นมองเขาไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยแววตาแห่งศรัทธา ราวกับได้เห็นบางสิ่งที่เดินออกมาจากฝันร้าย เพื่อช่วยพวกเขาให้ตื่น มอทาเรียนก่อตั้งกองกำลัง พาผู้คนที่เคยก้มหน้ารับชะตากรรมให้ลุกขึ้นยืน เขาสามารถล้มขุนศึกได้ทีละคนด้วยกลยุทธ์อันดุดันและเคียวเหล็กที่หลอมขึ้นเองจากเศษโลหะและความแค้น และบัดนี้นั้น มอทาเรียนคือเครื่องมือแห่งอิสรภาพ คือเงาของตำนาน ทั้งหมดนั้นเริ่มกระจายออกไปตามหมอกของบาบารัส และในที่สุดเขานั้นก็เหลือศัตรูเพียงหนึ่งเดียว ขุนศึกตนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนยอดเขาสูงที่สุด ที่แม้แต่มอทาเรียนเองนั้นก็ไม่อาจทนหมอกนั้นได้นาน แต่เขาก็ยังคงปีนขึ้นไปทีละก้าวทีละลมหายใจที่แสบลึกถึงกระดูก และก่อนที่เขานั้นจะทันได้ฟันศัตรูด้วยมือตนเอง แสงสีทองนั้นก็สาดลงจากฟ้า จักรพรรดิแห่งมนุษยชาติ ปรากฏพร้อมทหารในชุดทอง ฟาดฟันขุนศึกจนสลายไปต่อหน้าต่อตา ชัยชนะที่มอทาเรียนปีนขึ้นมาเพื่อคว้ามันนั้น ถูกช่วงชิงในเสี้ยววินาทีสุดท้าย มอทาเรียนสาบานต่อพระองค์ แต่ไม่ได้มอบใจไปด้วย เพราะลึกในอกของชายผู้เงียบงัน เขานั้นรู้ดีว่า วันนั้นเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือ แต่ถูกแย่งความหมายของชีวิตไปจนหมดสิ้น และรอยร้าวนั้นคือเมล็ดพันธุ์แห่งความแค้นที่จะเติบโตขึ้นในสายหมอก และตอนนี้มอทาเรียนสวมชุดเกราะของอิมพีเรียม เดินท่ามกลางนักรบที่เรียกจักรพรรดิว่าพระองค์ บัญชากองทัพสเปซมารีนที่เกิดจากเมล็ดพันธุกรรมเดียวกับตัวเอง แต่เขาไม่เคยรู้สึกว่าตนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพวกนั้นเลย ในเมื่อสิ่งที่เขาเชื่อนั้นคือเสรีภาพ แต่สิ่งที่เขาได้รับคือคำสั่ง คำสั่งจากพระบิดาที่ไม่เคยฟังเสียงของลูกเลยสักครั้ง เขามองดูสงครามของอิมพีเรียม เห็นการบีบบังคับในนามของความยุติธรรม เห็นดินแดนที่ถูกกลืน แล้วถูกหล่อหลอมใหม่ด้วยศรัทธาที่ไม่ได้เลือกเอง และเขาก็เริ่มตั้งคำถามว่า นี่หรือคืออิสรภาพที่เขาเคยต่อสู้เพื่อมัน และในความเงียบของคำถามเหล่านั้น ก็เริ่มมีเสียงใหม่ กระซิบเข้ามาจากสายหมอก เสียงที่ไม่ได้ยัดเยียดคำสั่ง ไม่ได้เรียกร้องศรัทธา แต่เพียงถามเขาว่าเจ้าเหนื่อยหรือยัง เสียงนั้นไม่ตะโกน แต่นุ่มนวล ราวกับมือที่วางลงบนบ่าอย่างอ่อนโยน ในวันที่เขานั้นไม่มีใครเหลียวแล เมื่อสงครามกลางดาราจักรนั้นปะทุขึ้น ฮอรัสเฮเรซี พี่น้องบางคนนั้นเลือกหันหลังให้จักรพรรดิด้วยความโลภ แต่ Mortarion หันหลังด้วยความว่างเปล่า เขาไม่อาจเรียกจักรพรรดิว่าพระเจ้า และไม่อาจอยู่ในโลกที่บิดเบี้ยวเช่นนี้ได้อีกต่อไป เขาไม่ต้องการเทพ แต่โลกกลับยื่นเทพองค์หนึ่งมาให้เขาอยู่ดี ในยามที่โรคร้ายนั้นลุกลาม เขาไม่ได้ต่อสู้ เขาปล่อยให้มันแทรกเข้ามาในร่าง ช้าๆ เย็นๆ ราวกับเปิดประตูรับสายลมแห่งยามราตรี และในสายลมนั้นคือกลิ่นของ Nurgle เทพเจ้าแห่งโรคระบาดที่ไม่ได้มอบพลัง เขามอบการปลดปล่อย ปลดจากความต้องการที่จะสมบูรณ์ ปลดจากการดิ้นรน ปลดจากเสียงตัดสินของอิมพีเรียม Mortarion ยอมรับพลังนั้นมา ร่างของเขานั้นกลายพันธุ์ ดวงตาเต็มไปด้วยหมอก และเสียงของเขาก็ไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป เขาไม่ได้แพ้ เขาเพียงเลือกที่จะหยุดต่อสู้เคียงข้างกับจักรพรรดิเท่านั้น และในวันที่เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง โลกทั้งใบก็กลายเป็นเพียงดินแดนให้เขานั้นแพร่เชื้อเท่านั้น เขาไม่ได้กลายเป็นปีศาจเพราะความเกลียด แต่เพราะไม่มีที่ใดนั้นให้เขายืนอย่างมนุษย์ได้อีกแล้ว เมื่อจักรวาลได้เดินทางเข้าสู่ยุคแห่งรอยแยก แสงของจักรพรรดินั้นก็ริบหรี่ลงในหลายภพ ขณะที่ในอีกด้านหนึ่ง แสงของบางสิ่งนั้นก็เริ่มเรืองขึ้นอย่างเงียบงัน Mortarion บุตรผู้ถูกลืม หายตัวไปหลังสิ้นสุดฮอรัสเฮเรซี ประวัติศาสตร์เว้นวรรคยาวนับพันปี โดยไม่มีใครนั้นเอ่ยชื่อของเขา ราวกับเขานั้นไม่เคยมีตัวตน แต่เขานั้นไม่ได้จากไปไหน เขาหลบซ่อนตัวอยู่ในหมอก ในเงาที่ไม่มีผู้ใดจดจำ เฝ้ามองโลกที่เปลี่ยนผ่าน แล้วรอเวลาที่ทุกสิ่งจะเน่าเปื่อยพอให้เขานั้นกลับมา และเมื่อเวลานั้นมาถึง เขาก็มิได้กลับมาเพียงลำพัง Mortarion นำกองทัพแห่งการเน่าเปื่อยกลับสู่จักรวาล พร้อมกับเสียงหัวเราะแหบพร่าของเทพแห่งโรค พร้อมกับคำสาปที่ไม่มีตำรารักษา และกับ Death Guard ในรูปแบบที่อิมพีเรียมนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขานั้นมิได้มาอย่างโจ่งแจ้ง แต่แพร่กระจายไปเงียบๆ เหมือนเชื้อในลมหายใจ แทรกซึมเข้าทุกมุม ทุกระบบดาว และทุกคำสวดอวยพร Plague Companies หน่วยรบย่อยที่ถูกแบ่งออกจากกองทัพแม่ ทำหน้าที่หลากหลายที่แตกต่างกัน บางกลืนดาวให้กลายเป็นสวนของ Nurgle บางหลอมรวมตนเองกับพืชพันธุ์และดินโคลน บางก็เพียงตั้งแท่นสวด แล้วปล่อยให้โรคระบาดนั้นกระจายตัวไปเอง พวกมันไม่ได้ฆ่าในทันที แต่รอให้สิ่งมีชีวิตสำนึกได้เองว่าตนนั้นกำลังจะตาย และแน่นอนไม่มีใครสามารถมาช่วยได้ ดาวเคราะห์นับสิบดวงนั้นสูญหายไปอย่างเงียบงัน ซาเวีย เกลฟ ซานเทีย ชื่อของพวกมันถูกลบออกจากแผนที่ด้วยเชื้อที่ไม่มีใครตั้งชื่อได้ทัน ฝ่ายอิมพีเรียมนั้นเริ่มสับสน อดัปตัสแมคคานิคัสวิเคราะห์ไม่ทัน แอสตรามิลิทารัมสูญเสียหน่วยรบทั้งกองก่อนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จักรวาลนั้นไม่ได้แตกเป็นเสี่ยงในทันที แต่มันค่อยๆผุกร่อนจากภายใน เหมือนเรือที่แล่นอยู่กลางพายุ แต่ไม่มีใครรู้ว่ารอยรั่วเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ และเมื่อเสียงร้องของดวงดาวมากเกินกว่าจะเพิกเฉย ใครสักคนจึงต้องถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง Guilliman บุตรแห่งจักรพรรดิผู้สัตย์ซื่อ ถูกปลุกจากการหลับไหลได้อีกครั้ง เพื่อหยุดยั้งพี่ชายผู้เคยสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ แต่บัดนี้กลายเป็นพลังมืดที่กัดกินจักรวาลจากข้างใน เขายกทัพเข้าสู่แนวหน้า สู่ดาว Iax ดินแดนแห่งสวนและการรักษาในอดีต ที่บัดนี้กลายเป็นรังเพาะเชื้อของ Mortarion และที่นั่น สงครามที่ไม่มีผู้รักษา ไม่มีคำขออภัยใดจะมีความหมายต่อไป ก็ได้เริ่มต้นขึ้น Guilliman เดินทางก้าวเข้าสู่ Iax ดาวที่เขาเคยรู้จักกันในนามดินแดนแห่งการเยียวยา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเขตแดนของโรค กลายเป็นกับดักที่ถูกเตรียมไว้ให้เขาโดยเฉพาะ เขาคิดว่าเขานั้นเป็นฝ่ายเปิดศึก แต่แท้ที่จริงแล้ว เขากำลังเดินเข้าสู่สนามรบที่อีกฝ่ายนั้นปูพื้นไว้ด้วยหมอกและความตาย และเจ้าของสนามรบนั้นกำลังยืนรอเขาอยู่ในความเงียบ และชื่อของเขาก็คือ Mortarion บนดาว Iax หมอกไม่ได้เพียงแค่ลอยผ่าน แต่มันคืบคลานเหมือนสัตว์ใหญ่ที่ไร้ร่าง ค่อยๆเลื้อยเข้ามาในทุกจังหวะหายใจของผู้มาเยือน มันไม่มีเสียง แต่กลับรู้สึกได้ว่ากำลังถูกจ้องมองอยู่จากทุกทิศทาง และแม้แต่จิตใจของ Guilliman ผู้มั่นคง ความเงียบของหมอกนี้ก็ยังเริ่มสั่นสะเทือน ข้าทำถูกอยู่หรือไม่ ข้าคือบุตรของพระองค์ หรือเพียงหุ่นเชิดในสงครามนิรันดร์ เสียงในหมอกนั้นถาม Guilliman เช่นนั้น และก่อนที่เขานั้นจะได้ตอบ หมอกนั้นก็แตกออก เปิดทางให้กับเงาร่างสูงใหญ่ที่เหมือนหลุดออกมาจากฝันร้ายในวัยเด็ก Mortarion นั้นก้าวออกมา เงียบ มั่นคง เหมือนคนที่รอวันนี้มานานแสนนาน เขานั้นไม่ได้ตะโกน เขาเพียงพูดเบาๆ แต่เสียงของเขานั้นดังกว่าเสียงของสงครามใดๆ
เจ้ารู้สึกไหม Guilliman โลกใบนี้นั้นกำลังผ่อนคลาย เมื่อไม่มีเจ้านั้นมาคอยสั่งการ ข้าไม่ใช่ศัตรูของมนุษยชาติ ข้าแค่ปลดปล่อยมันจากพันธนาการของพระบิดา พระบิดาผู้ไม่เคยรักใครจริง แม้แต่ตัวเจ้าด้วยน้องชายข้า
Guilliman นั้นไม่ตอบอะไรออกมา เพราะหัวใจของเขานั้นไม่ได้หวั่นไหว แต่มือของเขานั้นสั่นเพราะรู้ว่าศัตรูเบื้องหน้าไม่ใช่แค่ Mortarion แต่คือเงาของอดีตที่เขานั้นยังไม่อาจให้อภัยตัวเองได้ ดาบพลังในมือของ Guilliman พุ่งฝ่าเข้าไปในม่านหมอก หมอกนั้นกรีดร้องออกมาราวกับมันมีชีวิต Mortarion ตอบกลับด้วยเคียวของเขาฟาดออกมาจากมุมที่ไม่มีนักรบคนใดจะคาดเดาได้ ใบดาบและใบเคียวนั้นเฉียดผ่านกัน เสียงที่ตามมาคือระเบิดของพลังสองขั้ว แสงบริสุทธิ์ปะทะความเน่าเปื่อย คมกับพิษ ศรัทธากับความสิ้นหวัง ทั้งสองนั้นต่างไม่มีใครถอย ไม่มีใครยอมให้กันแม้เศษเสี้ยวของสนามรบ Guilliman โต้กลับด้วยความเร็วของนักรบ แต่ Mortarion โยนกฎเกณฑ์ของการศึกทุกรูปแบบทิ้งไป เขาไหลไปมาเหมือนหมอกและกัดกินเหมือนเชื้อโรคที่ไม่มีร่าง นี่ไม่ใช่การดวลของวีรบุรุษ แต่มันคือภาพสะท้อนของสองแนวคิด แสงที่ไม่อาจจะเข้าใกล้เงา และเงาที่ไม่อาจดับแสงได้เด็ดขาด แต่ในวินาทีหนึ่ง เพียงพริบตาเดียว Mortarion ได้หยิบอาวุธอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมา มันไม่ใช่เคียว แต่เป็นดาบ ที่ดูเหมือนจะไม่มีรูปทรงที่แน่นอน ใบดาบที่เหมือนพริ้วไหว เหมือนฝันร้ายที่กำลังรินอยู่ในเส้นเลือด มันมีชื่อว่า Godblight Guilliman พุ่งเข้าใส่โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร และในวินาทีนั้นเอง ดาบแห่งเชื้อโรคก็ฝังลึกเข้าสู่ร่างของเขา ไม่มีบาดแผล ไม่มีเลือด มีเพียงความเงียบ และภาพของชายผู้เคยเป็นแสงสุดท้ายนั้นทรุดลงในหมอก Mortarion ก้มลงมองน้องชายไม่ใช่ด้วยแววตาแห่งชัยชนะ แต่ด้วยสายตาของคนที่มองเห็นผู้แพ้ตั้งแต่ก่อนการต่อสู้จะเริ่ม ในสายตาของเขา Guilliman ไม่ใช่ศัตรู แต่คือความหวังลวง ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายอยู่เงียบๆ
ข้า รอวันนี้มานานเลยแหละ Guilliman วันที่เจ้าจะรู้ว่าโลกนี้ไม่ต้องการเจ้า ไม่ต้องการผู้กอบกู้ ไม่ต้องการความหวัง มันต้องการแค่ให้ความเจ็บปวดนั้นยุติลง แต่ตัวเจ้าไม่มีวันเข้าใจสิ่งนั้น
แล้ว Guilliman นั้นก็จมหายไปในเงาหมอก ไม่ใช่ความตาย แต่คือความว่างเปล่า สถานที่ที่ไม่มีทิศ ไม่มีชื่อ เขาลืมตาอีกครั้งในสวน ไม่ใช่สวนของดาวเคราะห์ดวงใด แต่เป็นสวนที่เกิดจากความทุกข์ของสรรพชีวิต สวนของ Nurgle ต้นไม้ที่อวบอิ่มไปด้วยหนอง ดอกไม้ที่บานจากแผลเปิด ใบไม้ที่เหมือนกำลังจะเน่าแต่ยังคงเต้นไหว และเสียงแรกนั้นก็ดังขึ้น จากพื้นใต้เท้า จากอากาศรอบตัว และลึกลงไปในส่วนที่เขานั้นไม่เคยแตะต้อง ไม่ใช่เสียงของศัตรู ไม่ใช่เสียงของพระเจ้า แต่มันเหมือนเสียงของตัวเขาเอง ในเวอร์ชั่นที่ยอมแพ้หมดใจ
เจ้าทำดีที่สุดแล้ว เจ้าเหนื่อยมามากแล้ว Guilliman ไม่มีใครที่ต้องการเจ้าอีก พ่อของเจ้านั้นก็ไม่เคยพูด ไม่เคยขอบคุณ ไม่เคยแม้แต่จะสบตาเจ้าเลยสักครั้ง ที่นี่นั้นไม่มีหน้าที่ ไม่มีการรบ ไม่มีใครร้องไห้เมื่อเจ้าแพ้ อยู่ตรงนี้เถิด ในส่วนที่ไม่มีใครจะมาตัดสินเจ้าอีก
ในขณะนั้น ผลไม้ลูกหนึ่งก็ตกลงตรงหน้าเขา กลม ฉ่ำ เต้นรัวอย่างช้าๆเหมือนหัวใจของผู้สิ้นหวัง Guilliman ไม่ได้เอื้อมไปคว้ามัน แต่เขาก็มิอาจจะละสายตาได้เช่นกัน มันคือตัวแทนของคำว่าพอ พอแล้วกับสงคราม พอแล้วกับความหวัง พอแล้วกับจักรวาลที่ไม่เคยรักเขาตอบ แล้วทุกสิ่งนั้นก็เงียบลงจนแทบไม่มีอะไรเหลือ หมอกนั้นหยุดเคลื่อนไหว แมลงหยุดบิน แม้แต่ความเจ็บปวดในอกของเขานั้นก็เงียบตาม Guilliman นั้นยืนอยู่กลางสวนลำพัง และไม่มีใครเฝ้าดูเขาอีกต่อไป แต่ในจังหวะเงียบสนิทนั่นเอง แสงหนึ่งก็ก่อตัวขึ้นจากข้างใน มันไม่สว่างจ้า ไม่แผดเผา แต่มันอุ่น เหมือนความเข้าใจที่ค่อยๆซึมเข้าสู่หัวใจ ความเข้าใจที่ว่าเขาอาจล้มได้ อาจที่จะถูกลืมได้ แต่เขายังเลือกได้เสมอว่าจะลุกขึ้นหรือไม่ เงารอบตัวเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะเขานั้นต่อสู้ แต่เพราะเขาปฏิเสธที่จะหายไป ไม่มีใครนั้นมาเรียก ไม่มีพลังมหัศจรรย์ใดมอบให้เขา มีเพียงชายคนหนึ่งที่ยืนนิ่งอยู่ในความว่างเปล่า แล้วพูดกับตัวเองว่า
ยังไม่หมดหน้าที่ของข้า
Guilliman นั้นค่อยๆลุกขึ้น ช้า มั่นคง ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อไม่ยอมแพ้ บัดนี้เขานั้นลุกขึ้นแล้ว แต่โลกรอบตัวนั้นยังไม่ตอบสนอง ทุกอย่างรอบตัวนั้นยังคงเหมือนเดิม หมอกยังคลุม ความว่างเปล่านั้นยังแน่น สวนยังเน่า แต่ในใจของ Guilliman นั้นบางอย่างเริ่มแปลเปลี่ยน เขาคิดว่าเสียงในหมอกได้เงียบลงแล้ว แต่ตอนนี้เสียงใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่เสียงเพื่อล่อลวง ไม่ใช่เสียงปลอบ แต่มันคือเสียงของผู้ที่เคยเงียบตลอดชีวิตของเขา
ข้าเฝ้ามองเจ้าเสมอมา แม้ในวันที่เจ้าเชื่อว่าเจ้าแบกทุกอย่างไว้เพียงผู้เดียว ข้าก็อยู่ตรงนั้นแม้ไม่ได้พูด
Guilliman นั้นก้มลง และพบดาบของตัวเองนั้นกลับมาอยู่ในมืออีกครั้ง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ดาบเล่มเดิม ดาบนี้มันหนักกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะเหล็ก แต่เพราะสิ่งที่มันแบกเอาไว้
เจ้าคือบุตรของข้า เจ้าคือความหวังคือความล้มเหลว เจ้าคือผู้ทรยศและคือผู้กลับมา และเพราะเจ้าคือทั้งหมดนั้น ข้าจึงมอบสิ่งสุดท้ายให้เจ้า
ในชั่วขณะหนึ่ง หมอกทั้งหมดนั้นสลาย สวนเน่าเหี่ยวลงจนเหลือแค่เถ้าธุลี และ Guilliman นั้นก็กลับมา ร่างของเขาถูกยกขึ้นจากผืนดินที่เขานั้นเคยล้ม เกราะแตกของเขานั้นซ่อมด้วยแสง และดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยคำถาม กลับแน่นิ่งด้วยคำตอบเดียว ทุกอย่างนั้นยังไม่จบ Mortarion นั้นหันกลับมา และสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่น้องชายที่เขานั้นเคยรู้จัก แต่คือผู้แทนของเจตจำนง ที่แม้แต่พลังของ chaos นั้นก็ไม่อาจแตะต้องได้อีกต่อไป
จงไปเถิดบุตรของข้า เพราะสิ่งเดียวที่ข้าให้เจ้าเหนือสิ่งอื่นใด คือเจตจำนงที่ไม่เคยยอมจำนน
Guilliman นั้นยืนนิ่ง ไม่ใช่ด้วยพลัง แต่ด้วยเจตจำนงที่ถูกจุดไฟใหม่จากผู้เป็นบิดา เปลวไฟนั้นไม่อาจมองเห็น แต่มันอยู่ในทุกเส้นประสาทของเขา และเมื่อเขากำดาบนั้นขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงโลหะที่ตอบสนอง แต่คือแสง แสงที่แผ่จากด้ามจนถึงปลายคม ดุจเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เผาเพื่อทำลาย แต่เพื่อล้างทุกสิ่งที่ควรสิ้นสุด Guilliman กวาดดาบไปเพียงครั้งเดียว และส่วนที่ไม่มีวันตายก็เริ่มตายเป็นครั้งแรก ต้นไม้ที่กรีดร้อง ใบไม้ที่ลุกเป็นไฟ หมอกที่เคยกลืนกินแสง ตอนนี้นั้นถูกแสงกลืนกลับ สิ่งมีชีวิตของ Nurgle นั้นแตกเป็นฝุ่น เหล่า Plaguebearer นั้นหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ ไม่ใช่เพราะถูกฆ่า แต่เพราะจักรวาลนั้นไม่ยอมรับการมีอยู่ของพวกมันอีกต่อไป และเมื่อไฟนั้นสงบ กลางหมอกที่กลายเป็นซากนั่นเอง Mortarion นั้นก็ก้าวออกมา
เจ้ากลับมาอีกครั้งหรือ Guilliman ในวันที่แม้แต่หมอกยังเหนื่อยที่จะลอย เจ้ายังกล้าที่จะยืนขึ้นอีก พร้อมดวงตาคู่นั้นที่ยังไม่ยอมมองความจริงเสียที ข้านั้นอิจฉาเจ้าด้วยซ้ำ ที่ยังมีเรี่ยวแรงจะเชื่อในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง แต่ความหวังมันเปราะนะ มันแตกได้ง่ายด้วยความจริงเพียงหนึ่งเดียว
Guilliman นั้นไม่ปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่ได้พยายามที่จะโต้แย้ง เพราะเขานั้นรู้ดีว่าคำพูดไม่อาจเปลี่ยนใจคนที่เลือกจะเน่าอยู่กับเงา เขาแค่ก้าวไปข้างหน้าและยกดาบขึ้น เคียวแห่งโรคาปะทะดาบแห่งแสง เงากรีใส่เกราะเปลวเพลิงฟาดใส่กลิ่นเน่า ทั้งสองผลักกันด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่ไม่มีใครขยับแม้แต่ก้าวเดียวเหมือนพลังสองขั้วที่ปะทะกันตรงกลางและค้างนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบนั้นกำลังกลั้นหายใจ กระดาบและเคี้ยวนั้นชะงัก ทั้งสองร่างยืนนิ่ง ราวกับภาพสะท้อนของกันและกัน แต่นั่นไม่ใช่การเสมอ เพราะในหัวใจของผู้หนึ่งนั้นยังมีไฟ แต่อีกผู้หนึ่งนั้นเหลือเพียงเถ้าธุลี ไม่ใช่ร่างกายของเขาที่พ่ายแพ้ แต่คือความเชื่อของเขาเอง เพราะ Guilliman ไม่ได้เอาชนะเขา แต่เขาทำให้ Mortarion รู้ว่าคนคนหนึ่งนั้นยังไม่ยอมแพ้ บัดนี้ส่วนของ Nurgle ครึ่งหนึ่งนั้นกลายเป็นดินเปล่า ราวกับถูกแสงบางอย่างลบมันออกจากประวัติศาสตร์ แต่แสงนั้นไม่ใช่แสงของเทพเจ้า มันคือแสงของคนคนหนึ่งที่ยังยืนอยู่ Guilliman ทรุดลงท่ามกลางซากของสวนที่ถูกไฟศักดิ์สิทธิ์นั้นกลืนกิน โลกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาเขตของเทพเจ้า ตอนนี้นั้นเหลือเพียงผืนดินที่ว่างเปล่า เสียงฝีเท้าหนึ่งฝ่าเข้ามาในหมอก ช้า หนักแต่เด็ดเดี่ยว Adeptus Custodes ทรีบูนโคควอน เขาไม่ได้ถามว่า Guilliman นั้นเป็นอย่างไร เพราะเขานั้นรู้ดีว่าคำถามนั้นไม่สำคัญ Fleet Primus รอไม่ได้อีกแล้ว คำสั่ง Exterminatus นั้นถูกยืนยัน บัดนี้ไวรัสบอมนั้นพร้อมยิง โลกทั้งใบกำลังจะกลายเป็นซากปรักหักพัง ไม่มีที่เหลือให้ผู้ตายหรือผู้รอด โคควอนแบกร่างของ Guilliman ขึ้นยาน ตามหลังมาคือ Militant Apostolic ผู้แบกศรัทธามาแทนดาบ และยืนเคียงข้างไพรมาร์คด้วยมือเปล่า เมื่อยานลำเล็กนั้นถอยออกจากแรงโน้มถ่วง Iax ก็ค่อยๆถอยห่างกลายเป็นเพียงจุดมืดในจักรวาล ไม่มีเปลวเพลิง ไม่มีเงา มีเพียงหมอกที่แหลกสลายจากข้างใน เมื่อไวรัสนั้นจ่อสู่แก่นของโลกทั้งใบ
ข้าไม่ได้ช่วยดาวดวงนี้ไว้ได้ ข้าไม่ได้เปลี่ยนอดีต ข้าแค่ทำให้ความตายของมันนั้นมีความหมาย
ดาวดวงนั้นตายไปแล้ว แต่ความเชื่อที่กำเนิดขึ้นจากเปลวเพลิงนั้นยังตามติดผู้ที่รอดออกมาได้ และบางทีศรัทธาที่แท้จริงอาจไม่ต้องการผู้ชนะ แค่ผู้ที่ยังลุกขึ้นไหวก็เพียงพอ ไม่มีใครพูดถึงดาว Iax อีก อย่างน้อยก็ไม่ใช่บนแผนที่ มันถูกลบ ล้าง แล้วก็ลืม แต่บางทีความเงียบของมันคือสิ่งที่ดังกว่าทุกเสียงในสงครามครั้งนั้น Guilliman นั้นรอดกลับมาด้วยบาดแผลที่มองไม่เห็น แต่ก็ลึกพอจะเปลี่ยนเขาไปตลอดกาล เขาไม่ได้กลับมาเป็นผู้บัญชาการคนเดิม เขากลับมาในฐานะคนที่เคยพ่ายแพ้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขานั้นอันตรายยิ่งกว่าเดิมสำหรับพวกที่ยอมแพ้ต่อเงา เขายังไม่เชื่อในเทพ ยังไม่ยอมรับศาสนา ยังต่อต้านต่อความหลงใหล แต่ในหัวใจของเขามีสิ่งหนึ่งเพิ่มเข้ามา สิ่งที่เขาไม่เคยมีมาก่อนในสงครามครั้งก่อนๆเขาเชื่อว่าแม้ดวงดาวนั้นจะดับสูญแต่คนเล็กๆบนดวงดาวเหล่านั้นยังอาจเลือกจะไม่ยอมที่จะตายเปล่าเถ้าหมอกนั้นยังคงลอยในอากาศแต่แสงบางๆก็ยังอยู่ในใจของใครบางคน และบางทีแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ และนี่คือเรื่องราวจากอีกมุมหนึ่งของจักรวาล สงครามอาจไม่เคยจบ แต่บางครั้งการฟังเรื่องราวของมันก็ทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น ขอบคุณที่อยู่กับ Brush and Bolter จนถึงตอนนี้นะครับ ทุกยอด Subscribe Like และคอมเมนต์ของคุณ คือพลังขับเคลื่อนที่ทำให้ผมเล่าเรื่องได้ต่อ และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกตอนของภารกิจหน้า ผมคือเสียงจากยาน Brush and Bolter และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all the